พบกับการทดลองครั้งสำคัญของสองสาวสวยนักซิ่ง เก๋ชลลดา และจุ๋ยวรัทยา
วันนี้เรามีภารกิจหนึ่งภารกิจครับ
ค่ะ
ชื่อว่าขับขี่ปลอดภัย
อืม
ไม่แชทไม่โทร
พี่โรจะเข้าหน่อยตอนนี้อย่าหลอด โอ๊ย
คิดเปลี่ยนโลกพฤหัสนี้ ห้าโมงยี่สิบนาทีช่อง ห้า